สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องสัง Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS วันทูคอลนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และเน็ตของ AIS นะครับก็มีทั้งตัวที่ใช้ point และก็ไม่ใช้ point นะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ เน็ต AIS ตัวที่ 1 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 3351 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 kb ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 3352 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 kb ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่ 3 นะครับ เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 3354 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 kb ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 314 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 kb ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 5 เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 310 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว 384 kb ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 6 นะครับ เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 311 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 นะครับ ตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน 550 ดอกจัน 3350 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 kb ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ครบไปทั้ง 7 ตัว 7 รหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใด ตัวหนึ่ง จะสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไม่ได้ก็ต้องขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ